วันนี้หนาวพออยู่ได้ เมื่อก่อน เคยเดินทาง ไปซาอุขุดทอง ประเทศนอก พากันเดินทาง ไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบีย อากาศหนาว ลงมาปนฝุ่น ถูกหน้าถูกตาถูกลำตัว เจ็บกันไประนาว แรกแรกยังไม่ชินกับอากาศ หน้าร้อนจนเลือดกำเดาไหลออกมา อากาศโหด ต้นไม้ต้นไม้ไม่ค่อยจะมี แต่ในเมืองปลูกต้นอินทผลัม ตามถนนหนทาง ที่ทำงานเป็นที่โล่งแจ้ง คล้ายทะเลทรายนั่นเอง ตากแดดทั้งวัน โดยที่ไม่ได้พักผ่อนเข้าร่มเงา เลือดกำเดาก็ไหลออกมา เกิดจากอากาศ ที่บ้านเราไม่เป็นอย่างนั้น มีต้นไม้พักอยู่ในร่มเงา ปล่อยออกซิเจน ให้เราได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ไม่เหมือนประเทศนอก อยู่ลำบากลำบน มีทรัพยากรทางน้ำมันใต้ดิน จึงสร้างประเทศให้เจริญ ส่วนพลเมืองนั้นไม่ได้มากมายเท่าไร มีเงินเดือนให้พลเมืองได้อยู่ได้กินกัน ผิดกับประเทศไทย ไม่ต้องไปพึ่งรัฐบาลก็อยู่ได้ อย่างเช่นเป็นเผือกเป็นมัน คน มีที่ มีทางมีไร่มีสวน จะปลูกเผือกปลูกมัน ขุดเอามาต้มมาหมกมาแกงตอนเช้าอากาศหนาว พากันหมก ไม่ว่าจะมันเหน็บมัน แย่เข้าไปในกองไฟ พอหายหนาวสักหน่อย ก็พากันเขี่ยออกมารับทาน เมื่อได้เผือกได้มัน หรือได้อาหารหมกเตาไฟแล้ว โดยที่ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องไปรับจ้างใคร เข้าไปหน่อยก็คือบ้านไร่ เห็นคนดงเขานั่งเฝ้ากองไฟอยู่เป็นประจำ จารย์ทวีแกบอกว่าแถวนี้ เขาผิงไฟตั้งแต่ ตีสี่ตีห้าไปจนสิบเอ็ดนาฬิกา เพราะว่ามันเป็นป่าเป็นดง เขาก็เอาเผือกเอามันมาต้มกินหนึ่งมาหมกหนึ่ง ไม่เห็นทำอะไรไม่ต้องไปพึ่งรัฐบงรัฐบาล ก็อยู่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ ป่าดง ก็ไม่ค่อยจะ มันเข้าไปตี ป่าตีดงแตก มันก็คือมันสำปะหลัง ปลูกมันสำปะหลังกัน ส่งโรงงาน กิโลละบาท แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่ บางคน ก็ทำ มันห้านาที ส่วนกับ อย่างเช่นกระรอกกระแตหนู บางคนไปโซ่งอึ่ง คือขุดดิน ให้ลึกประมาณหรือเมตรหนึ่ง ขุดไปเรื่อยๆอึ่งมันก็จะตกลงมา ก็เอาอาหารหมู่เหล่านั้น มาต้มยำทำแกง มาย่างกินกัน มีความสุข แต่เดี๋ยวนี้ คนที่เคยนั่งเฝ้าเตาไฟ ตั้งแต่ตีสี่ตีห้าถึงสิบเอ็ดนาฬิกา ก็คงจะเปลี่ยนธุรกิจแบบใหม่ ธุรกิจแบบใหม่นี้ คนก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้าน หนาวอย่างนี้ก็มีแต่คนแก่คนเฒ่าอยู่บ้าน หนุ่มเด็กสาวก็ไปอยู่ที่โรงงาน เป็นคนของบริษัทหมด สมัยก่อนเขาบวช เป็นสองปีสามปีเขาจึงสึก เพราะว่าไม่มี โรงงานหรือธุรกิจที่ตัวเองจะต้องทำ ก็เลยบวชศึกษาเราเรียน สมัยนี้ถ้าจะบวชก็สิบห้าวัน บางคน ไม่ถึงสิบห้าวันด้วยซ้ำไป ลาบริษัทได้ห้าวันบ้างได้เจ็ดวันบ้างแล้วก็บวช ก็สึกไป บางคราว บวชเข้ามาเสียเป็นแสนแสน บวชห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวัน บางคน ศีลห้าก็ไม่ได้ที่หกก็ไม่ได้ ต้องลำบาก เจ้าอาวาส อบรม ห้าวันไป ทางธรรมอีกก็ไม่ค่อยจะมี เป็นคนของบริษัท ถ้าบริษัท เห็นว่าเป็นคนดีก็เลี้ยงไป เพราะว่าคนนี้ซื่อตรงก็จะเป็นคนของบริษัท คนไหนไม่เข้าท่ามันเขาก็จ้างออกเหมือนกันนะสมัยนี้นะ คือคนสมัยนี้เขาจะไม่ปิดบังกัน มันปิดบังไม่ได้อยู่แล้วแต่สมัยก่อน ปิดบังกันได้ เขาว่าทำไมถึงออกมา บางคนก็แก้ตัวว่า อยู่นานเงินมันแพง เขาจึงต้องเอาคนใหม่แล้วก็ให้ผมลา ทำอย่างไรจะแก้ตัวได้ก็ว่ากันไป บางคนก็ทำแล้วบริษัทเห็นแล้วไม่เข้าท่าก็ไล่ออกไป อันนี้คนที่ออกมาแล้วก็ต้องแก้ตัวกันไปตามภาษา ก็เลยเป็นปัญหา กันทุกวันนี้ บางคนไม่เคยทำงานทำการ ก็ทำไม่ได้ไม่รู้จะไปทำอย่างไร ก็จะต้องเข้าหาบริษัทโน้นบริษัทนี้ ทำไม่ดีก็ไล่ออกเหมือนเดิม คนที่ทำงาน อยู่เป็นลูกจ้างเขามันก็อย่างนี้ ถ้าทำไม่ดีเขาก็ไล่ออก เหมือนดังไปนอกไปนาก็เหมือนกัน ถ้าทำงานไม่ดีไปเล่นการพนัน ไม่ยอมทำงาน เมื่อผู้จัดการโฟร์แมนเขารู้ เขาก็ต้องส่งกลับ อันนี้เป็นลูกจ้างเขา คนไหนดีตัวเองไม่อยากเป็นขี้ข้าใคร ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆอยู่ตามเรียบตามสวนของเรา ในหลวงก็บอกว่าลำบากน้อย การทำธุรกิจส่วนตัว หรือการทำเศรษฐกิจพอเพียง แรกๆก็ต้องอดทนหน่อยปีสองปี ปีสามปีสี่ก็จะมีกิน อุดมสมบูรณ์ แรงที่เราลงทุนปลูกพืชพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นอ้อย มันก็จะเริ่ม ให้แก่เจ้าของ แก่ผู้ที่ทำเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนมากคนใจร้อน ทำงานวันหนึ่งก็อยากได้เป็นพัน เป็นคนใจร้อนใจเร็ว จับงานนี้ปีสองปีไม่ได้ผลก็ย้ายไปทำงานอื่น ทำงานไม่ทน บางคนก็ไปขับรถแท็กซี่ ขับปีสองปีก็คงจะ ไม่ค่อยมีลูกค้า เพราะว่าเรายัง ไม่ชำนาญทาง ลูกค้าไม่เคยเห็นหน้าบ้างคันนี้ เขาก็กลัวเหมือนกัน คือทำอะไรปะเดียวปะดาว มันยังไม่เข้ากัน เปลี่ยนงานกันอยู่บ่อยๆ จะทำอย่างนี้ แต่ก็ชอบเป็นลูกจ้าง ลูกจ้างนี่ ตามหลักก็ต้องทำใจ ไม่ใช่ว่า จ้างเราไปเป็นนาย จ้างเราไปเป็นคนใช้ ใช้อะไรเราก็ต้องยอม เราไม่ได้ไปดื้อไปดึงต่อเขา แต่ถ้าเรา ไปเถียงเขา ก็อย่าไปเป็นลูกจ้างเขา ทำส่วนตัวเองดีกว่า แต่คนทำไม่ค่อยได้ อยู่คนเดียวก็บังคับจิตใจตัวเองไม่ได้ ไปเป็นลูกจ้างก็บังคับใจเราไม่ได้ คนเช่นนี้ก็จะเห็นกันอยู่บ่อยๆ ส่วนมากไปเอาสิ่งที่ไม่ดี ตอนที่เป็นนักศึกษาอยู่ ไปเอาสิ่งไม่ดีมาจากเพื่อน เพื่อนพาทำไม่ดี เพื่อนพา ด่าพาว่า พูดกูกูมึงมึง พอมาถึงบ้านพ่อแม่บอกนิดๆหน่อยๆ พูดกูกูมึงมึงเช่นเดียวกัน ก็เป็นคนลอยลอย คนลอยลอยก็ไปวันวัน ถ้ามีลูกก็ไม่รู้ชะตากรรมของลูกจะไปอย่างไร ก็คงจะเลี้ยงไม่ได้ โยนให้พ่อแม่ คือปู่ย่าตายายหรือพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ได้รับกรรมต่อไป พ่อมันไม่เอาทานไม่เอาขี้เถ้า ที่พูดไปนี้ มองเห็นอยู่ ถ้ามองไม่เห็นก็คงจะพูดไม่ได้ คนชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงเราไม่ต้องพูดถึงเขา เรามันอยู่ชั้นต่ำชั้นกลาง ก็พอจะเห็นอยู่ ส่วนชั้นสูงนั้นไม่เห็น ก็ พูดได้เป็นบางครั้งบางครั้งก็ออกข่าวออกข่าวคนชั้นสูงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆเราก็ไม่ได้รู้ตื่นลึกหนาบางของเขา ก็ฟังข่าวเฉยๆเพราะไม่ได้ไปคลุกคลีตีโมงกับเขา ถ้าจะพูดไป พูดผิดเขาก็จะด่า อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะว่าเราไม่รู้ตื่นลึกหนาบาง ของคนชั้นสูงเหล่านั้น ญาติโกโหติกาเราอยู่ชั้นนี้ ที่พูดไปนี่ ก็อาจจะดูลูกลูกหลานหลานเหลนเหลน การกระทำของเขา เตือนบ้างในฐานะที่ พอจะเตือนลูกเตือนหลานได้ ถ้าไม่เตือนปล่อยเลยตามเลย บางคนดีสำนึกได้ ว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลวงปู่หลวงนาหลวงอาหลวงลง สอนให้ลูกให้หลานเป็นคนดี ไม่ใช่สอนให้เป็นคนเลวบางคนมันก็เข้าใจไปในทางที่ดี เมื่อได้ยิน ได้บอกได้กล่าว ญาติพี่น้องกันนี่ ถ้าคนไหนบอกไม่ได้ ก็เป็นเรื่องของเขา แต่ถ้าเขามีมานะทิฏฐิปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา สั่งสอนเขาแข่งดีเห็นปู่ย่าตายายเห็นคนอื่นเขารวยแข่งดี อันนี้ก็ดีกับเขาด้วยนะ เพราะใจคอไม่เหมือนกัน บางคนเขาติติงนิดเดียว ก็ดีดปึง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 เพราะว่าคนคนนี้ส่วนมากจะเป็นสปริงที่ดีดเก่งคือสปริงใหม่สปริงไม่ตายพูดง่ายๆถ้าเจอแนะนำเนี่ยมีจิตมีใจต่อสู้การถูก นินทาเหยียดหยาม บางคนยิ่งโพดก็แล้ว บอกก็แล้วด่าก็แล้วตีก็แล้ว คนคนนี้เหมือน สปริงที่มีแต่สนิม ไม่มีเด้งมีดึงอะไรเลย เพราะว่าสนิมมันจับมากมายแล้วมันเคาะก็ไม่ออกแช่น้ำมันก็ไม่ออก มันตายไปแล้ว สมัยก่อนนี่ไม่ใช่ยกตัวเองนะ ถ้าเห็นงานเห็นการก็จะทำ โดยที่ไม่ต้องกลัว เสียแรงชอบช่วยคนอยู่เป็นประจำสิบหกสิบเจ็ดปี บ้านใครขอแรงก็ไปบ้านใครถูกไฟไหม้บ้านใคร หาถากเสายกบ้านยกอะไรก็ไป มักจะทำงานฟรี โดยที่ไม่ได้อะไร ได้แค่เอาแรงกัน บางครั้งเขาก็มาให้เรา เอาแรงกันเสียมากกว่า ก็สนุกดีเพราะแรงเรายังดีทำงานยังไม่เหนื่อย ไปกับพวกวัยรุ่นด้วยกัน เป็นอย่างนั้น ทำงานอะไรเอาแรงกันแล้วก็คุยกันจะไปทำงานที่โน้นที่นี่ส่วนมากอาตมาทำงานที่ไหนก็มักฟรี กรุงเทพก็ได้อาทิตย์ละยี่สิบบาท เด็กกู อาทิตย์ละยี่สิบบาทต่อมาก็เดือนละร้อยห้าสิบ อยู่เป็นปีที่รู้ๆมา กลับบ้านให้มาประมาณสามร้อยบาท พอดีมาถึงบ้าน พ่อแม่ก็บอกว่าไม่ต้องกลับ เข้าดงดีกว่า สมัยนั้น ดงพงพีนี่ ไม่อดไม่อยาก บ่ายก็หากระรอกกระแตกินกันทำงานก็สนุกสนาน ไม่เหมือนกรุงเทพไม่อดอยากก็จริงแต่ว่าเงินไม่ได้ ก็เลย ต้องกลับมา ทางบ้านก็ไม่ค่อยดีช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานยกบ้านเลยไม่ได้ไปตั้งแต่บัดนั้น พูดมาก พูดมากพูดเกินเวลาคนฟังก็จะเบื่อหน่ายไว้แต่เพียงแค่นี้ขอเจริญพร